สวัสดีครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ให้ชื่อว่าสอนเด็กเรียนโค้ดดิ้งกับ โค้ดดิ้งไทยแลนด์ นะครับ โค้ดดิ้งไทยแลนด์ นะครับก็เป็นแพลตฟอร์มการเรียนรู้ทางด้านดิจิตอลนะครับที่จะทำโดย ดีป้านะฮะสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิตอลนะครับถ้าหากเรามาดูโครงการทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นการร่วมมือกันอย่างเป็นทางการระหว่างกระทรวงดิจิตอลนะครับดีป้าแล้วก็ โค้ด ดอท ออร์ก แล้วก็ Microsoft นะฮะคราวนี้บางท่านก็บอกว่าในหลักสูตรนะฮะเกือบทั้งโลกนะครับมักจะอ้างอิงไปที่ โค้ด ดอท ออร์ก นะฮะคราวนี้นะฮะบางครั้งเนี่ยถ้าเอามาใช้กับหลักสูตรไทยนะครับหรือว่าครูบางท่านเนี่ยก็อาจจะยัง เลือกไม่ถูกนะฮะว่าใน โค้ด ดอท ออร์ก เนี่ยนะครับในระดับ ชั้นปีเช่นป หนึ่ง ป สอง ป สาม นะครับเราควรจะเลือกบทเรียนไหนใน โค้ด ดอท ออร์ก นะครับอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมอยากให้ทุกท่านนะครับเข้ามาที่เว็บ Coding Thailand นะฮะ เมื่อเข้ามาที่ Coding Thailand แล้วนะครับทางทีมงานได้จัดทำเนื้อหาไว้แล้วครับ นะโดยเนื้อหาระดับประถมศึกษานะครับมีทั้งหมดป หนึ่ง ถึงป หก นะครับถ้าเราเข้ามาปั๊บนะฮะในป หนึ่งเนี่ยนะฮะถ้าเราสังเกตดูนะครับป หนึ่งเนี่ยนะเด็กเนี่ยจะยังอ่านหนังสือไม่ออกอันนี้ผมลองกับเด็กเล็กมาแล้วนะครับถ้าทุกท่านเข้ามาที่ป หนึ่งนะครับมันก็จะมีเนื้อหาต่างๆให้มานะเนื้อหาต่างๆตรงนี้นะครับคือให้เด็กเรียนแบบเล่นนะครับโดยที่ยังไม่ต้องอ่านหนังสือมากนะฮะอย่างเช่นว่าผมเข้ามาที่เรื่องที่สองเรื่องที่หนึ่งนะฮะก็เป็นเรื่อง เกี่ยวกับการลากเมาส์นะครับให้เด็กฝึกลากเมาส์ นะฮะ อันนี้ก็ลองลากเมาส์ไปในตำแหน่งที่เหมาะสมนะฮะ คล้ายๆกับว่าเป็นเกมจิ๊กซอว์นะฮะ ให้เด็กลากแบบนี้มาอันนี้ทุกท่านเนี่ยทราบดีนี่ฝึกการใช้เมาส์นะฮะคราวนี้ถ้าเราลองกลับไปดูนะครับในคอร์สของป หนึ่ง นะฮะในคอร์สของป หนึ่งนะฮะก็บอกว่าที่เราแนะนำมาบอกว่าถ้าป หนึ่งนะครับเล่นแค่นี้ก่อนนะฮะถ้าเล่นแค่นี้ได้ก็โอเคละนะอย่างเช่นว่าผมเข้ามาที่ข้อที่สามนะครับอ่าข้อที่สามนะอาจจะเลือกบทเรียนที่สองนะฮะ เข้ามาปั๊บนะพวกนี้นะครับก็เอาบล็อกไปวางนะครับเพื่อให้ตัวละครเคลื่อนที่ไป นะจะเห็นว่าอันนี้นะครับเป็นป หนึ่ง เด็กยังอ่านหนังสือไม่ออกนะฮะเด็กส่วนใหญ่อ่านหนังสือไม่ออกนะฮะป หนึ่งก็มาเล่นแบบนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในทีมงานของ Coding Thailand นะครับเขาก็ได้เลือกเนื้อหาที่เหมาะสมไว้แล้วว่าป หนึ่งควรมาเลือกเท่านี้นะฮะคราวนี้เรากลับไปดูป สองนะฮะถ้าเราอยู่ป สองปั๊บลองมาดูในกลุ่มนี้นะฮะถ้าเกิดว่าทุกท่านเลือกในนี้ทั้งหมดนะครับก็เกือบครบกับตัวชี้วัดของหลักสูตรไทยแล้วนะป สองผมลองเลือกบทเรียนแรกนะฮะขั้นตอนนะครับ นะ อันนี้ก็เป็นการ เขียนโปรแกรมที่มีการวนซ้ำ นะฮะอันนี้มีการวนซ้ำครับทำซ้ำสามครั้งเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราดูในหลักสูตรนะครับเรื่องการวนซ้ำเริ่มเรียนที่ป สองนะฮะถ้าทุกท่านเข้ามาในนี้ก็จะมีการวนซ้ำทันทีนะอันนี้ผมอาจจะเขียนผิดนะฮะก็ต้องลากตรงนี้มานะอันนี้เผอิญว่า ตั้งค่าใหม่นะฮะนะนี่ก็คือการวนซ้ำนะครับ สอง สาม โอเคนะฮะเพราะนั้นนี่คือตัวอย่างป สองนะฮะเพราะนั้นถ้าเราเข้าไปดูนะฮะในปที่สูงขึ้นนะครับเนื้อหาต่างๆก็จะมากขึ้นไปด้วยเพราะฉะนั้นการที่อาจารย์ทุกท่านนะครับเข้ามาในเว็บไซต์นี้นะครับ Coding Thailand นะครับแล้วมาเลือกเนื้อหานะในนี้นะครับทางทีมงานที่ทำนะครับก็ได้นำหลักสูตรการศึกษาไทยนะฮะแล้วก็ดูว่าในระดับชั้นนั้นๆนะครับมีตัวชี้วัดใดควรจะเรียนเนื้อหาใดจัดกลุ่มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ช่วยให้ทุกท่านนะครับสามารถเลือกเนื้อหาที่เหมาะสมกับชั้นปีได้ง่ายนะครับยังไงลองดูนะครับ